ขึ้นยืนง่อยพ้นพ้นเกเด สิ้นสาตาบานสาทองกำลังขึ้นอย่าไปฝืนธรรมชาติสุขดาเอ้ย ปัญหาผาดเตียนีสิไปหายดาผู้ใด มีเท่าสิได้ปั๊มไม่ใหญ่บ่มีขวัญแดงเอ้ย มีแต่ควรบ่มีไฟบรรทุกใจได้นอนห้อง สิ้นสาตาบ้านสาทองพนังสมกับสร้างให้หาทางสื่อกระแยงบักกะแลงสีของข้อสร้างหากบอคือพี่น้องเอ่ย ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า เพื่อไม่การเสียเวลาพบกับ สาทองได้เลยคนไหน
กราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้ทรงศีลอันประเสริฐ เรียนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้ว นายสายตาพนมแก่ เรียนคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกๆท่าน ขอสวัสดีผู้นำชุมชนทุกท่าน และพ่อแม่พี่น้องผู้มาร่วมงานมื้อนี้ พวกดิฉันคณะสรภัญญะบ้านสระทองหมู่ที่เจ็ดมามื้อนี้ นำสารพันมาขับร้องเป็นทำนองอีสานทั้งหมดสามกลอนดังนี้ กลอนที่หนึ่งกลอนบูชาพระรัตนตรัยสามประการ กลอนที่สองกลอนสรภัญญะทำนองอีสานต่อต้านยาเสพติด กลอนที่สามกลอนล่าสางสมานฉันท์ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
อีสานมวลซืน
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 อีสานพาม่วน
อีสานพาม่วน
อีสานพาม่วนหนึ่งศูนย์หนึ่ง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เตรียมตัวพวกชาวเรานาง คุกเข่าปลานมมือ เคารพรักและนับถือพระไตรคือแก้วสามดวง พระแก้วสามดวงมีคุณค่ามีมากมายลวง น้ำหนักเหลือจากตวงราคากว้างควางที่สุด กราบลงครั้งที่หนึ่งน้อมคิดถึงคุณพระพุ
ช่องอีสานกันเองนั่นนะ
ทธ
ของผม
คุณท่านสอนมนุษย์ให้ล่วงรู้จากเวรกรรม
เดี๋ยวเดี๋ยว อีสานกันเอง มีรูป มันมันมันอยู่เพจเพจอีสานกันเองกับช่อง
กรรมใดที
มันมันสิมีรูปผมจะเอารูปลงให้นำ
่เดือดร้อนท่านจงสอนมีให้ทำ
ไอ้เสียภาพนิ่งลงหลายๆ
พระองค์ทรงแนะนำเพื่อสุขลามสำราญจริง กราบลงครั้งที่สามน้อมจิตปองนำถูกสิ่ง คุณพระธรรมไม่ทอดทิ้งพวกข้าหญิงผู้รักธรรม กราบลงครั้งที่สามน้อมจิตตามคุณพระสงฆ์ คุณท่านช่วยปลดปลงมาเบาลงด้วยศีลทาน ศีลทานที่เรารู้ท่านเป็นครูเป็นอาจารย์ พระสงฆ์คือธนาคารทางศีลทานกองบุญเรา ทรัพย์สมบัติภายนอกมีคนรอรักหลวงเอา ตายไปสาบสูญเปล่า
ผมว่าสิสิไทยหลาย
ผิดเราฝากธนาคาร
ๆผมไปโหลด
คนจ นชอบตานีคนมั่งมีชอบทำทาน ทำบุญดอกบัวบานสุขสำราญทุกชาติเถิด ทำบุ นดอกบัวบานสุขสำราญทุกชาติเถิด ฟังดูเถิดพี่น้องฟังทำนองบทสุนทร ฟังฟังกลอนที่นำมา เป็นเรื่องยาอันตราย เดี๋ยวนี้ในเมืองไทย สับสนวุ่นวายสุดพันละนา
พี่พี่พี่โยเลดบ่
เยาวช
ช่องพี่โยเลดบ่
นหลงเสพติดยา
นี่อยู่บ้านเฮานี่
บ้านเดียวกัน บ้านเรื่องมันจะเกี่ยวนี่ร้านของ
การศึกษาแสนจะมืดม
เพราะผมมาขายอยู่ผมมาขายอยู่บ้านมาหันไปธุระ
น เราทุกคนจงสนใจสักนิด
ปี ปีก่อนมันก็ลงยูทูบของอันบุญให้สะเกี่ยวอยู่แต่ว่าปีหันบ่ได้มาแต่ว่าลงพนมไพรนะมาพนมไพริ
ปัญหายาเสพต ดกำลังหีดเหลือหลา
อีสานพาม่วนหนึ่งศูนย์หนึ่งนั่นแหละ
ย รัฐบาลจึงมีนโยบาย ที่จะทำลายพ่อค้ายาเสพติด ให้ลงโทษถึงขั้นประหารชีวิต พ่อค้ายาเสพติดคือพวกขีดทำลาย ทั้งผู้ซื้อและคนที่ขาย มีอันตรายตายแน่นอน เยาวชนทุกคนฟังก่อน เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ก่อนจะเสียใจ ความหวังจะพังทลาย หากใครลงไป เสพติดยา ให้โทษสร้างปัญหา หมดฤทธิ์ยาหูตาลาย ประสาทหลอนโม
ว่าก่อนก่อนมันติด
ไม้
ติดกฎชุมชนบ่ฮู้กันนะคันผิดมันก็
ทำผิดไป ไม
คันบ่ผิดก็สิลงให้
่รู้ตั ว
คันผิดมันก็ตัดเด้ เหลือแค่สองสามก่อนนั่นเด้
หากเยาวช
แต่ว่าผิดกฎชุมชนก็บ่มีปัญหา
นยังรักครอบครัว
พอยูทูบกฎมันหลาย
จงอย่าพาตัวไปเสพติดยา
เอาลงไปแล้วเขาเขาแจ้งเตือนมาผิดกฎชุมชนกฎชุมชนนี่อันนั้น
อย่าขยันหรือว่ายาบา
ร้ายแรงนะ เขาลงเขาเขาลงแล้ว ผมบอกเรื่องอัน โควิด
มันคือตัวยาที่อันตราย
ผิดกฎชุมชนเฉย แต่ว่าคันมันได้ก็สิลงคันบ่ได้ก็
ท่านทั้งหลายก็รู้กันด
เอาให้ผลนะผมช่องผมมันสร้างรายได้เลยนะ
ี เฟซไลน์ทีวีม
ได้ได้แล้ว เคยถือเคียถือระงับเพจงานได้
ทุกวั น
ปั้น
ไล่ขาปล้นยิงชิงกั
ปั้นช่องให้ผมนำนะ <laughs> มีรายได้
แต่ลงไปเรื่อย
น
แน่อยู่
มันก็หาที่ปังมันปังกับเอง
สา
อันมันปังย้อนบุญไฟคนไทยเลย
รพั นปัญหาม
ปังย้อนไฟคนมาผ่านมือถือที่แหละแต่ว่ามาปีมันก็บ่มีคนเบิ่งกันละแต่ว่า
ี ยาบาหรือจะเป็นยาอ
หลายช่องเนาะ บางอันี มันบ่ดีหรอกแต่ว่าคนเบิ่ง
ให้พากันคิดอีกที ก่อนที่จะกิ
ไปถ่าย ไปถ่ายบุญแข่งเรือ
น เพราะว่าชีว
ที่แรกถ่ายิช่องแล้วคนก็เบิ่งอยู่
ตและทรัพย์สิน
เขาซ้อมเรือกันเห็นอยู่
จะสูญสิ้นถ้าไปติดยา
แต่นี่ว่าผิดนี่ก็ผิดดอกแต่ว่าญาติไปผิดกฎชุมชนนี่ตอนเดียวนี่แหละคันบ่ผิดก็ดีไปี
ช วิตเป็นของมีค่า
มันก็เตรียมบทบ่ล่ะ มันก็เฮ็ดไปหลาย
อย่าให้ยาบา
ที่คันมันบ่ผิดก็
เข้ามาทำลา
เอาเป็นหมู่เป็นหมู่ไปเลย คันมันผิดก็สิเอาเป็น
ย
ร่วม ตัดต่อร่วมเลย
เราขอเตือนท่านทั้งหลาย พากันเลิกเสียดายจะเป็นการดี ครอบครัวเราก็จะสุขี
แต่ที่มัน
ถ้าในชุมชนไม่มีสิ่งเสพติด ถ้ารักครอบครัวและรักชีวิต
หารแปด แปดสองสิบหกแปดสาม
อย่าได้คิดไป
แปดสามยี่สิบ
เสพติดยา
สองร้อยห้าสิบ สองพัน สองพันห้า
พวกเราจงหันมา เพื่อช่วยกันพัฒนาในเขตชุมชน
หาที่พ่ออะไร
เราทุกคนจงมาร่วมใจ
ที่พ่อกองกลาง
เลิกเสพเลิกขายกันเถิดนา
เดี๋ยวต้องมีค่าโฆษณาสอง
เลิกเป็นทาสยานาท่านเอ่ย
ของหน้าแล้วจะมีรายได้ผมบ่มีรายได้
เลิกเป็นทาสยานาท่านเอ่ย สิบนิ้วพนม ก้มกราบคณะกรรมการ เสียงดังกังวาน จากบ้านสะทอง เสียงหวานเป็นหนึ่ง สุดซึ้งไม่เคยเป็นรอง พร้อมใจกันมาขับร้อง คำนองของสารพัน ในวันที่สิบของเดือนตุลา นัดพบกันมา สร้างสมานในชาติ ประกวดขันแข่ง ร้องเพลงเป็นสารพัน พร้อมใจกันมาทางนั้น พบกันทั้งเก้าหมู่บ้าน อาจารย์ผู้แต่งประพันธ์กลอน ท่านเป็นคนสอน ผู้ใหญ่ประดิษฐ์คนดี ช่วยเป็นแรงใจ สนับสนุนเต็มที่ ช่วยแนะนำชี้ ให้ชุมชนเข้มแข็ง ย้อนอดีตที่เคยนำพา บ้านเหล่าลิ้นฟ้า ขึ้นชื่อมาแต่ดั้งเดิม งานเล็กงานใหญ่ ร่วมใจทำไม่ขาดเขิน ชุมชนของเราเจริญ ทุกคนอยู่อย่างพอเพียง ขึ้นชื่อเรื่องเสียงดังไปไกล ไม่ใช่อื่นไกล เสียงจากคณะสะทอง ผู้ใหญ่บ้านหนุ่ม คนเข้มในการปกครอง ดูแลพ่อแม่พี่น้อง ให้ชาวสะทองอยู่ดี ดี ปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยมาเจอกัน มาสร้างสมานฉันท์ พบกันอีกเช่นเคย จากหมู่ที่หนึ่ง ถึงเก้าเร กันเหมือนเดิม พวกเราต่างมาช่วยเติม สร้างเสริมความสามัคคี ลาแล้วลา กราบลาพ่อแม่พี่น้อง อย่าได้หม่นหมอง มีสุขกันทั่วทุกคน ตำบลสระแก้ว ให้แคล้วจากภัยผจญ มีสุขทั่วทุกชุมชน พวกเราทุกคน ขอ กราบลา
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะสระทองสามัคคีหมู่ที่เจ็ดด้วยครับผม ครับอ่า